ผมไปอยู่ในเกมอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมบอกชื่อในใต้ คำพูดนะครับเฮ้ยอะไรมีกระบองด้วย เก็บดิ นี่อืม เอ้ยอุ้ยมีกระบองด้วย อุ้ยโคตรเท่ ถือดิ เอออ่าไอ อืม เออใครเนี่ย ว่าไงครับลุง ว่าไงล่ะ ดุย ดุย นี่ เฮ้ย แล้วหลานจะพาลุงไปไหนจะพาไปฆ่าไอ้ลุงเอ้ยหลานใจเย็นก่อน ลาก่อนนะหลานลาก่อนนะลุง ไม่ ตอนนี้ลุงได้ไปคุยกับลากม่วงแล้ว เอออะไรเนี่ยเออถือถือถือเอาลงให้ลุงด้วยแล้วกันเผื่อลุงอาจจะชอบ ไม่รู้ว่าคือระเบิดหรอน่าจะใช่ ลงไปปิ้ว ดู คุยระเบิดเลย มีอะไรมั่งอุ้ยชกกันด้วยโคตรเท่ เออ ปืนด้วยเออ นี่แหละอ่าอืออืออือ ลงไป บินได้ด้วย คนไทยบินตาย เหือบิน จะตายพวกใครเว้ย ฉันตายอ่ะ ฉันมันตายอ่ะฉันตายเฉย อืม อืม รถ รถไปไปด้วยเลย ไปดิ ไป
นี
อื
่
มไม่
ไอ้ไข่ทั้ง
อุ๊ยใครวะ
ใบหนึ่งเว้ย
จะไปแล้วเออ
โว้ย ไปเกียรติย่อยทีห้าร้อยไข่แม่งใบแค่นี้ใบละห้าร้อย
เฮ้ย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 โอ้ย โอ้ยรถรถรถโอ้ย ช่วยด้วยออกไปเลย
ช้างด่างขาว
ช่วยจะออกก่อนเออ
เอ้ยค่อยชั่วหน่อย
เออ
มีสองใบแล้วเว้ย
จะจะออกไป จะก็จะจะเออ
อย่างนี้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ
ตายตายโหง
ขายแม่งใบแค่นี้แม่งใบใบละพัน
ก็ตัวนะครับที่มีเสียงรบกวน
อืม
ใช้ได้ลงไปได้ไงวะ แป๊บนึงเอามาก่อน
โตขึ้นมาหน่อยนึงเดี๋ยวไปขายสองพัน
เฮ้ เอออะไรขอโทษนะครับที่มีเสียงรบกวน นี่แหละ คราเหรอ นี่ไงคาคาบ้านเจดี
นะเรื่องโตมาต้นหนึ่งละซื้อมาสองใบ
เออเดี๋ยวได้เอามาไว้ก่อน เอออ่ะ
ไอ้ขายจริงๆใบละพันโอ้ย
ยาพีจีเลย เออ จุ
ขายไม่ได้ รอ ใบ
แสดงไปไปปลดแสดงแบบ มันก็เยอะไป ใจ แป๊บนึงดีเฟก นี่เออมาละ เออ อุ้ยอ้าวหายชิบไก่แล้วไง นี่เออปืน เออต่อไปอะไรดี ปืนอะไรดี อะไรปืนอะไร อ่ะ ปืนนี้ แล้วก็คนอ่ะเออ คนนี้วะ นั่งถือปืนก่อนนี่แหละ แล้วก็คนนี่แหละเออออกมาไปดิ เออคนไม่ออกมา นี่ คน แกออกมาเร็วๆใช้ไม่เป็น เพิ่งหัดใช้ เออ ปึ๊บ ปึ๊บ คนออกมาสิ ยุงมาทำไมเอออุ้ย เวลา ตีเด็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 ไอ้พวกเนี้ย ไปคุยกับลากม่วง เอ๊ะปู ไปคุยกับลากมะม่วง ไม่คุยกับลากมะม่วงเหรอ อย่าไปคุยกับลากมะม่วงเออตายก็ได้รู้จัก ไอ้จะห้าวอ๋อจะห้าว ห้าวไอ้หนุ่ม ห้าวเหรอ อ้าว ไอ ลาก่อนเดี๋ยวไอ้ทิ้งให้หมด ไป เออ เออ จงให้ ไอ้พวกโจรนี่ถือดิ อืม ถือดิ ถือ ถือ นี่แหละ เออ แป๊บนึง refresh ก่อน เอาออกสิ แป๊บนึง อืมเข้าก่อน อืม มาแล้ว
สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำเทมส์กรุงลอนดอน
เออเอาอะไรออกมาดิ
ประเทศอังกฤษ เป็นแนวกำแพงป้องกันน้ำท่วม
เออเอาอะไรออกมาดีล่ะ
Brisbane Barrier
เออ
ทำหน้าที่ช่วยป้องกันน้ำท่วมในกรุงลอนดอน
คนแบบนี้
ปกป้องชาวเมืองจำนวนหลายล้านคน
นี่ไง นี่เอานี้ก็
รวมถึงบ้านเรือนและธุรกิจต่างๆครอบคลุมพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เฟก เดี๋ยวเอ้ยเฟกไปดิ
ตารางกิโลเมตร
ไม่เฟกออกมาได้เลยโอ้เขาหลอกเราได้หว่า
ในวันนี้กำแพงป้องกันน้ำท่วมในแม่น้ำเทมส์
นี่ เออ แล้วก็เฟก
มีการทดสอบประจำปี โดยจะปิดประตูเหล็กขนาดใหญ่ทั้งหมด
เฟกดิ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สิบบาน
ปึ๊บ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 
และปล่อยให้น้ำที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าฝั่งตะวันตกอย่างน้อย สี่ เมตร การปิดครั้งนี้
นี่แหละนี่แหละลุง
เป็นการปิดทดสอบครั้งสุดท้าย
โอ้ย
ก่อนที่กำแพงป้องีกันน้ำท่วมแห่งนี้
อ เอ๊ะ ลุงมานี่
จะปิดครบ สองร้อย ครั้ง
จับแขนขาจับขา
สะพานแห่งนี้ช่วยชีวิตของชาวเมืองลอนดอนจากน้ำท่วมมาแล้วอย่างน้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง นับตั้งแต่ก่อสร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ประตูเหล็กขนาดใหญ่ ค่อยๆเลื่อนขึ้นอย่างช้าๆ ใช้เวลาทั้งหมด สิบห้า นาที กว่าประตูแต่ละบานที่มีน้ำหนักมากถึง สามพันสามร้อย ตันจะปิดสนิท การปิดประตูจะต้องปิดทีละบาน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคลื่นย้อนกลับมาตามแม่น้ำหากถูกปิดกระทันหัน ซึ่งในสถานการณ์ความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วม ประตูทั้งหมดจะใช้เวลาในการปิดภายในเวลา สี่สิบห้านาที
โอ้ยรถ ครับท่านผู้ชม
แต่การทดสอบในวันนี้ใช้เวลามากกว่า สาม ชั่วโมงตั้งแต่ต้นจนจบ สตีฟ อีสต์ ผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรม กำแพงป้องกันน้ำท่วมแม่น้ำเทมส์บอกว่า กำแพงแห่งนี้ช่วยป้องกันพื้นที่ใจกลางกรุงลอนดอนจากน้ำท่วม สถานการณ์กระตุ้นที่ทำให้เกิดการสร้างกำแพงแห่งนี้ขึ้น คือเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งมีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า สามร้อย คน ในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ